ได้บะเขือม่วงมา ก็จะทำการหั่นเป็นชิ้นๆ จ้า หั่นเป็นสี่ชิ้นจ้า นี่ๆๆ หั่นเสร็จแล้วเราก็เอามาลงดาดกระทะเลยเด้อจ้ะพี่น้องเด้อ ดาดจนมันเหลือง หลังจากปิ้งจนมันเหลืองมันสุกแล้วเด้อพี่น้องเด้อ แบบนี้แหละ พลิกไปพลิกมาแม่ออนก็ได้ ป๊าบ พอมันได้ที่สีสวยแล้ว เฮาก็จะเอาออกมาซุปนะ อบพริก ซุปมะเขือม่วงค่ะพี่น้องจ๋า เดี๋ยวแม่ออนทำ ก็เอาอันนี้ลงเลยพี่น้องเอ้ย ไม่ได้ไฟไหม้นะ แต่ทำให้มันเป็นสีนี้เองจ้า เดี๋ยวเราก็มายั่วๆ กันอีกนะคะ ยั่วๆ สไตล์แม่ออน ซุปมะเขือม่วงค่ะพี่น้องจ๋า ใส่เข้าไป ใส่เข้าไปที่เราปิ้งแล้วเด้อ นี่ ยั่วยั่วยั่ว จนมันแหลกนะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวค่อยเอาผักเอาอะไรใส่ เดี๋ยวแม่ออนก็มาทำการแกะปลาซาบะเด้อพี่น้องเด้อ ปลาซาบะรมควัน เฮาสิแกะใส่ซุปบักเขือ ซุปบักมี่ หรือตำป่นก็แซ่บแซ่บเด้อ มื้อนี้แม่ออนก็ทำการแกะเรียบร้อย ก็สิมาตำใส่ครกเลยค่ะพี่น้อง ตำใส่กับบักเขือม่วงเราเลยค่ะ มา เก็บใส่แล้วก็มาตำยั่ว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  ทำการยั่ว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 เลยเด้อค่ะ ยั่วแล้วแล้ว เราก็สิเตรียมโตเอาผักมาใส่ค่ะพี่น้อง ตำส่ำนี้ก็รู้สึกว่าหอมเสียเรียบร้อยแล้ว บัดนี้ก็เตรียมผักเด้อพี่น้องเด้อ แม่ออนก็ได้ผักสะระแหน่ แล้วก็ต้นหอมลงใส่ เขือใส่หลายๆ เลย ต้นหอมกับใบสะระแหน่ แม่ออนจวดจวด น้ำปลาร้านงๆ นะคะ อู้ ซูซ่า อูซ่า มาจ้ะ มักหลายใส่หลาย อย่าเค็มเด้อ เมื่อกี้น้ำปลาร้าหลายอยู่ กระเด็นกระดอนเลยนะ พี่น้องจ๋า เบิ่งเอา เบิ่งเอา คักบ่ คักไหมจ๊ะ คักไหมจ๊ะ ซุปบักเขือแม่ ขอใส่ผงนัวหน่อยนะ จุยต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 ุย ใส่ผงนัวจ้า แม่ออนบ่ใส่หลายดอก ใส่หลายแซ่บหลาย แต่แม่ออนขอน้อยเดียว ไม่ใส่เยอะนะจ๊ะ เป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อย ซุปบักเขือแม่ออนจ๋า เดี๋ยวจัดจานมากินด้วยกันจ้า พี่น้องค่ะ ไข่ย่างมะตูม มา มา ซุปอะไรที่ไม่มีน้ำให้ซดเนาะพี่น้อง นี่ซุปบักเขือม่วงแม่ออนจ๋า กินกับไข่ต้มพี่น้องจ๋า แซ่บ ปลาพร้อม ตุยๆ เลย จุยแซ่บค่ะพี่น้อง สุดๆ